นะครับเดี๋ยวก็สิได้เริ่ม เนี่ยพ่อเป็นต้นเดือน กันยานะครับก็สิเริ่มยากกันกว่านี้นะครับ อันนี้ยังบ่ทันได้ถือว่า หนักปานใดเด้แต่ว่าปีนี้เราน่าจะได้ผ่อนคลายอยู่ก็คือสิบ่ได้กดดันกันปานใดเพราะว่าพี่ตอนนี้การซ้อมน่าจะได้ประมาณ 70% แล้วใช่ไหมครับ พี่ดูเนี่ยเหลืออีกว่าจะเพลงเขาก็จบแล้ว ต่อไปเขาก็สิมีตะลั่นซื่อๆนะครับ ถ้าทุกอย่างมันจบก่อนไหวคู่เดี๋ยวไออาจสิพักให้ทุกคนได้กลับบ้านหาพ่อหาแม่จะ2 มื้อ นะครับลาพอช่วงนี้คือไม่ต้องลา
เดี๋ยวหลายเรื่องทา
แล้วก็หลังจากนั้นคือเราจะลุยด้วยกันแบบค่อนข้างที่จะหนัก
กลับมาที่จันทาได้ปะล่ะ
ช่วงนี้ครับ ย้ำเล่นแต่ซ้อมทวนหลายๆการซ้อมเนี่ยคือมันดีที่สุดเลยนะครับซ้อมเขาก็ต้องซ้อมให้พัฒนาพอ ผู้หญิงก็เต้นดี มียิ่งก็เต้นดีผู้ชายก็เต้นดีแบบ แดนชายแถวหน้าแถวสองแล้วก็ตรงกลางเนี่ย คือแบบคะแนนสูงทุกคนเลยนะครับ จริงๆอันที่จริงแบบ ถ้าเป็นคู่นี่ก็สิเลือกยากเลยเนี่ยว่า ผู้ใดสิได้อยู่แถวหน้าแถวหลังเพราะว่า มันคุณภาพเท่ากันหมดเลยปีนี้ นะครับเราก็หน้าตาดีทุกคนคือกัน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะครับ ผู้หญิงที่ ผู้หญิงสองก็ปีนี้ผู้หญิงหนึ่งเราเยอะ ผู้หญิงสองก็ต้องปรับตัวให้เหมือนผู้หญิงหนึ่ง <laughs> ได้อยู่แต่คือการแต่งหน้าแต่งตาแล้วเราค่อยดูเอาคือเห็นให้มันพอดีไหมเพราะส่วนมากสาวสองเราเนี่ย เวลาแต่งหน้าก็สิอยากเวอร์จังหน่อยแม่นบ่ แต่สิเฮ็ดลืดมูจังหน่อย เราจะต้องเป็นแบบเดียวกันนะครับสีตาแบบเดียวกันสีปากแบบเดียวกันทรงผมแบบเดียวกัน นะครับเพราะว่าเราเป็นทีม นะครับมันก็สิประมาณนี้เฮ็ดให้มันคือกัน มันเด่นทุกคนเลยเพราะเวทีเรา เวทีเขาแล้วครับแต่ละบอกมันสลับกันไปหน้าเมื่อกี้ แม่นเขาสิบอกว่าเขาอยู่แถวหลัง มัน เต้นไปได้ไหนอะไรดอกอยู่บ่ได้เลยเพราะว่านั่งอยู่ตรงนี้คือมันเห็นหมดเลย นะครับมันเห็นหมดเลยอยู่ทั้งหลังสิมันก็เห็นเราต้องทำให้มันได้คุณภาพเท่ากับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าและที่สำคัญ ค่าตัวเท่ากัน ค่าตัวเท่ากัน ใครไหนมีใครที่ มีผู้ใดอยากให้ผู้เอาเปรียบบอยกมือ ไม่มีใครชอบการเอาเปรียบกันใช่ไหม ฉะนั้นเราได้รับค่าแรงเท่ากันค่าตัวเท่ากันเนี่ยเราจะต้องทำงานให้ได้เท่าเพื่อนต้องมีคุณภาพต้องมีศักยภาพซ้ำกันกับหมู่ ไม่ใช่ว่าคอยเต้นแถวหลัง คอยเฮ็ดไปยังไงอะไรดอกก็ได้ เพราะว่าเพื่อนแถวหน้าเขาสู้สุดชีวิตเนี่ยเพื่อที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงแถวหลังก็ต้องช่วยกันด้วยเราได้ค่าตัวเท่ากัน บางวงเขาจะให้ค่าตัวแถวหน้ามากกว่าแถวสองลดหลั่นกันลงไปแต่พี่มีความรู้สึกว่า มัน เหตุงานสับกันไหม ใช่ไหม มันทำงานเท่ากันแต่
ครับ
เขาแถวเขาสิปล่อยแถวหน้าเมื่อยก็ได้เด้ เราจะปล่อยให้แถวหน้าเหนื่อยกว่าเราไม่ได้แถวหลังเราต้องพัฒนาตัวเองให้เหตุให้มันซ้ำเขาเพราะว่าเราต้องให้เกียรติเพื่อนด้วยเพื่อนเนี่ยเขาได้ค่าตัวเท่ากันกับเรา เนี่ย บางวงแถวหน้า500แถวกลาง400แถวหลัง300อย่างนี้ พี่ว่าพี่ก็ไม่ชอบแบบนี้ นะครับอันนี้ผู้ใดเสียค่าตัวหลายก็มูเนี่ยคือต้องมีงานพิเศษเช่นทำฉากทำอะไร อยู่ที่นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเราดูแลกันแบบครอบครัวเราเข้าใจซึ่งกันและกัน ที่จะบอกให้มีการเกิดการเอาเปรียบกันเกิดขึ้น นะครับ ใครชอบเอาเปรียบเพื่อนมีไหมครับ มีไหม น่ะเห็นบอกว่ายอมรับเด้ ถ้าไม่ยอมรับ นั่นจริง ถ้าไม่ยอมรับไม่เป็นไรเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่อย่าให้คนว่าเราได้นะครับว่าตอนนี้คือเขาเห็นดีแล้ว คือเด่นทุกคนเลยก็ต้อง กังวลมาเจ้าของอยู่แถว3แถว4แล้วอยากอายบ่มีหนามีตาอันนี้คือมันเป็นทัศนคติที่โบราณมาก อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับมันบอเขาเอ่ยมามันบอให้เกียรติเจ้าของเราต้องภูมิใจในตัวเองเราขึ้นมาอยู่บนเวทีเนี่ย ทุกอย่างองค์ประกอบสำคัญหมดกว่ามันจะเป็นชิ้นเป็นอันเราคนเดียวก็ทำไม่ได้ สองคนก็ทำไม่ได้เพื่อนๆทุกอย่างมันส่งเสริมกัน นะครับ จังเกิดว่าเป็นหมอลำมู ฉะนั้นให้ทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็พอใจในตัวเองนะครับจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นพี่นี่พี่ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนอยู่แถวหน้าทั้งหมดถูกไหมครับ
อ่า
มันก็ต้องมีแถว2แถว3แต่มันก็สลับครูก็พยายามสลับบล็อกเด้อครู <laughs> สลับบล็อกให้น้องๆได้ที่เส้นเจ้าของ
เต้นอยู่
นะครับเนี่ยแดนเซอร์ซ้ายแต่ละคนมีแต่หุ่นแบบดาราทั้งนั้นเลย ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับปีนี้ผู้หญิงแท้เราก็เยอะด้วย ทำให้มันดีเดี๋ยวนี้วันที่อันนี้20อย่าง22แม่นบ่ครับ22แน่อีกเดือนหนึ่งเต็มๆถ้าเราซ้อมพร้อมเพรียงกันเนี่ยพี่จะหยุดให้ประมาณ 2-3 วันกลับบ้านแล้วกลับมาแล้วพี่จะแจกเงินให้ไป ซื้อกล่องเสื่อ แล้วก็อุปกรณ์มาใส่ของถุงชุด จะได้ทยอยเริ่มแจกชุดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้พี่ขอเอาเพื่อนเราไปเต้นงานกาชาด ไอ้งานในจังหวัด ผู้หญิง 10 ผู้ชาย 10 บ่ต้องเอาชุดไปหลายเด้อ เอารถคันนี้เด้อ จ๊อบ เอารถคันนี้ไป แค่ตอนเย็นเราอาจจะไม่ได้ซ้อมช่วงเย็นก็ไม่เป็นไร เฮาก็ทวนทากันช่วงเช้า หรือครูสิอัดลงเพลงอหย่างก็ว่าไปนะครับ ใกล้แล้วนะครับ หัวหน้าก็บ่มีหยัง แต่เป็นกำลังใจทุกๆ คน เราอยากให้ทุกคนแบบไม่เหนื่อย แล้วก็เข้าใจว่างานนี้มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว พี่ก็ดูแลทุกคนให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ตอนออกงานเนี่ย ตอนนี้คิวเรายาวจนฮอดสิบ่ได้พักแล้ว จนฮอดเมษาแล้ว พี่หยุดพฤศจิกา 5 วันเนี่ย เพื่อประชุม แล้วก็อาจจะมีแก้ไข แต่ถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เมษา พฤษภา มิถุนา ใกล้สิเต็มแล้ว ยังสิถามอยู่ว่าเราจะเอาวันหยุดเดือนละ 3 วันเนี่ย เอาไหม หรือจะรับเต็มเลย ฮะ <laughs> เริ่มลังเลแล้ว เราไม่ต้องพูดหาวันหยุดนะครับ มันเป็นโอกาสของเรา ถ้าเหนื่อยจริงๆ แบบไข้หนาวอีหลีนี่ก็คือลานะฮะ แต่ถ้าผู้ใดแบบ คือไข้แล้วไปหยิบจับจัดชุดจัดหยัง พี่ก็ให้ตังค์เหมือนเดิม 200-300 ดีกว่าอยู่เฉยๆ ไคกว่าเขาสิลาเมือบ้าน พี่เคยพูดให้รุ่นเก่าบอกว่า ถ้าเหนื่อยเกิน 3 วันเนี่ย อย่าเรียกว่าเหนื่อย เขาเรียกว่าคนขี้เกียจ ถ้าป่วยเกิน 3 ถ้าไม่สบายเนี่ย ถ้ามาลางานมาหนูไข้เนี่ย คันเกิน 3 มื้อแสดงว่าโตป่วยแล้ว แสดงว่าเราป่วยแล้ว ถ้าไม่สบายเกิน 3 วันนะครับ แต่ถ้าเหนื่อยเกิน 3 วัน ให้เรียกตัวเองว่าขี้เกียจ เราก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจแล้วมันก็จะไม่มีกิน ถ้าเราอยากมีกินมีเงิน มีโอกาสดีๆ เราก็ต้องไม่ขี้เกียจนะครับ ก็ต้องขยันเนาะ เดี๋ยวเราย้ายวันไหว้ครูมาเป็นวันที่ 8 นะครับ นิกกี้สิมาเฮ็ดบายศรีอยู่ แล้วก็จะตั้งทีมแบ่งกลุ่มกันเหมือนเดิมว่า วันไหนจะเป็นคนรับแขก วันไหนจะเป็น กลุ่มไหนจะรับแขก กลุ่มไหนจะช่วยแม่รัฐทำกับข้าว กลุ่มไหนจะเป็นเครื่องไหว้เครื่องสังเวย กลุ่มไหนจะเป็นทำบายศรี อันนี้ก็สิได้แบ่งกลุ่มกัน วันที่ 8 ตักบาตรเช้า 7 โมงนะครับ 9 โมงก็ไหว้ครูนะครับ เราบ่ายมาไอ้สิพาไปไหว้ศาลหลักเมือง เหมือนที่เราเคยทำในทุกๆ ปี เราทำมาแบบนี้แล้วดี เราก็ต้อง